วันนี้พามากินยำแซ่บๆนะฮะกับแม่ค้าสวยๆนี่ฮะสวัสดีครับเจ๊ฝนจ๋า
สวัสดีค่ะ
ใครอยากกินยำแซ่บๆนะฮะดูไข่ปูเจ๊เขานี่อุ้ยมีไข่แมงดงแมงดาเนาะแม่เนาะอันนี้อย่าเรียกว่าจานเลยดีกว่า <laughs> เรียกว่ากะละมัง
สี่ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือ400 บาทใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
400ราคาเดิมค่ะ
400 ราคาเดิม
400 บาทมีเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยไหมจ๊ะพี่
ไซส์เล็กลงมาก็จะเป็นยำยกเล็กนี่ค่ะรวมทุกอย่างเหมือนกัน
ยำยกเล็ก ยำยกเล็ก
ปูม้าหอยแครงกุ้งใช่แล้วไข่หมึก ไข่ปู
คือใส่ทุกอย่างเหมือนกันเลย
คือปกติจะเต็มอย่างนี้ไงแต่ถ้าเกิดเป็นชุดเล็กมาก็จะเ
อ่า
อ๋อครึ่งหนึ่ง
ป็นครึ่งหนึ่งใช่
ย่อมลงมาหน่อย
อันนี้250
250 บาทเดี๋ยวยังไม่เสร็จจ้ะแม่นี่จะมีแซลมอนด้วย
ใช่ แซลมอน
อ๋อมีแซลมอนด้วย
เหมือนกันใช่
มีทุกอย่างเหมือนยำยกใหญ่เลยเธอ
ใช่แต่เป็นขนาดที่แบบว่าเล็กลงมาหน่อยย่อยๆเผื่อแบบกินกันแบบ2-3คนกรุบๆอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกอย่างเหมือนกัน ใช่ค่ะใช่
นี่อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอันนี้คือ250 บาท
250 บาททุกชุดเราแยกน้ำยำให้หมดเลย
อ๋อใส่น้ำยำเป็นขวดๆแบบนี้นี่ให้ดู
ใช่ค่
นี่ให้ดู
เรียวๆเลยจ้ะแม่
ะ
อันนี้คือเราสั่งแบบปลาร้าก็จะได้เป็นแบบนี้เลย หรือว่าใครอยากเอาไม่ปลาร้าก็สั่งได้เลย
ราดเลยราดเลยพูดเยอะแล้ว คนดูหิวแล้ว
โว้ ว
<laughs> ดูน้ำยำคุณแม่ก็เดียว
อันนี้คือถ้ามาในงานเราเผื่ออยากกินหลายอย่างเอาแบบเล็กๆก็พอไปกินอย่างอื่นต่อได้
ใช่ ใช่ก่อนจะพูดอะไรไปเยอะให้ดูคิวของคุณแม่เขาก่อนอ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับล้อมแบบนี้เลย
ก่อนจะอะไรอะเธอเราขยับออกมาหาที่กินก่อนคิวเขายาว
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่งานหมีทะเลมาเสิร์ฟเนาะ
ใช่จะบอกว่างานเราเหลืออีก1วันนะทุกคนถ้าใครไม่รีบมาตอนนี้พลาดอีกทีปีหน้าเลยนะ
ใช่เราจัดแค่ปีละครั้ง
จัดแค่ปีละครั้งพอเธอเขาอยากให้ดูแซลมอนเขามากคือไม่รู้หั่นมาเป็นลูกเต๋าหรือมีดเจ๊ฝนไม่ค่อยคมอ่ะ
<laughs> ไม่เต่าแล้วมาแบบเนี้ยโอ้โหดูดิ
นี่กับน้ำยำกับพริกเนาะ
ชิ้นใหญ่ๆเนาะเธอเนาะ ไข่แมงดงแมงดาคือแม่เขาใส่มาแบบ จัดเต็มมากอะเธอ
เธอแซลมอนก็ดูอ่ะ1ชิ้นเป็นยังไง
โอ้โหดู
ล้นช้อนจ้ะ
ชิ้นใหญ่ๆ จะบอกว่าแซลมอนตอนนี้คือแพงมากนะ
เขาขอคนให้ดูเลยว่าเจเขาใส่อะไรมาบ้างโอ้โหเธอปูม้าไปซ่อนอยู่ข้างล่างนี่
โอ้กุ้งโอ้ปูม้า
ตัวใหญ่ๆ
โอ้มีปูม้าอุ้ยเนื้อใสๆเลยแม่
ใช่นี่ขอราดน้ำยำลงไป
มีหอยโครงหอยแครงเนาะ
ใช่ก็ซีฟู้ดแบบครบอะเครื่องอะไรที่จะมายำได้ก็มาหมดแล้วอะ
<laughs> ย้ำอีกทีนึงอันนี้250 บาทนะจ๊ะ
250 จริงไม่จกตาเดี๋ยวบีบเนื้อปูม้าให้ดูอุ้ย
ชุดเล็ก เนื้อใสๆแบบนี้แม่
เธอถ้าไม่สดจริงทำแบบนี้ไม่ได้
เนื้อใสๆหวานๆนะแม่
ปูม้าโคตรดีเอาจริงอันเนี้ย ไม่ได้รีวิวเวอร์วังอะไรเลยนะของเขาดีจริง
ดูลูกค้าที่เขาต่อคิวแล้วกันนุ่น <laughs> ไม่ต้องรีวิวหรอกจริงๆอ่ะ
เอาจริงเจ๊ฝนนะขายมากี่ปีแล้วแกอยู่ได้ขนาดเนี้ยของแท้อะ
ดูเนื้อ ปิ้นๆแบบนี้แม่เนาะ
ไป
อือหือ
แล้วดูไข่หมึกเจ๊ฝนนี่
อืม
อันนี้ยกเล็กแล้วจริงๆเหรอถามแม่หน่อย
แม่เขามีเสียปะวะ
เยอะทุกอย่างเลย
นินทาระยะเผาขนดูเขาหั่นเดี๋ยวดูเขาหั่นเดี๋ยวดูเขาหั่นเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูดิเขาหั่นแบบ ปักปักปักแบบนี้เลยไม่เล็งอ่ะเออ
แล้วจะบอกว่าเห็นคิวเยอะแบบนี้แต่เจ๊ฝนรันคิวออกไวมาก
ใช่
เฮ้ยน้ำยำปลาร้าเขาโคตรนัวเลยอ่ะเธอดีชอบมาก
เออ ใครชอบกินพวกมะม่วงมะม่วงนะที่เด็ดนะอยู่ข้างใต้เนาะ
มันจะแบบเปรี้ยวๆตัดรสกันไง
กุ้งเกิ้งคุณแม่เขาก็คือหูใส่มาอุ้ยมีปูด้วยปูอีกแล้ว
มีปูม้าอีกจ้า
เฮ้ยเมื่อกี้เธอกินไปเท่าไหร่2 ชิ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
กินไปตัวหนึ่งแล้วนี่เธออ่ะฝั่งนี้ก็ยังมีกุ้งอยู่นะ
มีไหมเอ
เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าจกตาเนี่ยกุ้งไปซ่อนอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ ให้ดูแบบเรียวๆนะนี่เขาเพิ่งตักมาแล้วเราก็มากินให้ดูเลยนะ
ใช่ ก็ยืนกินแบบตอนทำเสร็จเลยอ่ะนี่ดูชิ้นแซลมอนติดใจแซลมอนแล้วเธอ
<laughs> เออ เออไปฮะ
แล้วปูเขามาแบบสดๆติดไข่มาหน่อยนะเธอโคตรแซ่บเนี่ย
อืม ไป อือหือ
เธอ
ไป
แต่เขากินไปกินมาเขาก็จะกินหมดถ้วยแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินไหมเพราะพี่ว่าหมดก่อนละหมดตรงยืนตรงนี้แหละ <laughs> ไหนๆแล้วก็กินเลยอ่ะ
อ่ะมา
กินเลยเออ
เอาจุ่มน้ำยำเข้าไป
อืมยำปลาร้าแบบนี้นะแม่เนาะ ไป
ใช่
ดูดเลย เอาจริงนี่ยืนกินมาตั้งนานแล้วแถว <laughs> เขาไม่ยุบเลยมีแต่จะเพิ่มขึ้น
คนคือมาเรื่อยเลยจะบอกว่าวันนี้คนมากันแบบตั้งแต่บ่ายอะเธอคนเยอะมาก
ใช่ ของเจ๊ฝนนี่ต่อคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดอ่ะ
ใช่ตั้งแต่เจ๊ฝนยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
ใครอยากตามมากินนะฮะนี่อยู่ที่เซ็นทรัลพัทยานะครับผมนี่บรรยากาศอยู่ริมทะเลแบบนี้อันนี้คือโซนชั้นล่างนะครับผมทุกคน ชั้นล่างคนแน่นแบบนี้เลยอันนี้ประมาณ6 โมงเย็นนะที่ผมถ่ายอยู่นะทุกคนนี่ แล้วก็จะมีโซนด้านหน้าตรงนู้นอ่ะจะเป็นโซนชั้น2ล้อมขึ้นมาแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็จะมาชนกับร้านเจ๊ฝนนะประมาณนี้จะมี2ชั้นนะครับใครอยากตามมารีบมานะฮะที่งานหมีทะเลมาเสิร์ฟที่เซ็นทรัลพัทยาครับทุกคนครับและงานนี้จะบอกว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะเขามีโชว์สุดพิเศษจากเจ๊ฝนยำแซ่บซิ่งด้วยนะจ๊ะนี่โอ้โหพี่ๆน่ารักกันมากเลยเนาะ
เออเขาดูเบาไปเลยอะดูตัวเล็กตัวน้อยไปเลยอะ
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินก่อนเธอเพราะว่ายืนตรงเนี้ยมันกินไม่ทันใจ
จะหมดอยู่แล้วเธอยืนกินตรงนี้ไปเถอะขอบคุณเจ๊ฝนกันขอบคุณเจ๊ฝนกัน
ไม่ต้อง ไปไหนเนาะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคร
มากนะ
ะ อย่าลืมมาเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะ
ับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยำบึ้มบึ้มขอบคุณนะครับเจ๊ฝนมีโชว์ด้วยมีโชว์ด้วย
ใช่จะบอกว่าวันนี้ก็ยังมีโชว์อีกตอนทุ่มหนึ่งแต่ถ้าใครยังไม่มานะงานเราอ่ะจะมีอีกวันหนึ่งก็คือถึงวันพรุ่งนี้นะวันสุดท้ายวันที่6เนาะงานนะจัดที่เซ็นทรัลพัทยานะลานกิจกรรมฝั่งชายหาดจัดตั้งแต่4
ใช่
โมงเย็นถึง4 ทุ่มเลยกระซิบว่าวันสุดท้ายอ่ะให้รีบมารีบเก็บให้ครบเลยเพราะว่างานมีปีละครั้งนะ
ใช่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งพลาดแล้วก็คือรอปีหน้าแหละ
ใช่ใครอยากมารีบมาเลยแว้นมอไซค์มาได้ยิ่งดี
อ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บพี่ๆหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย
กล้องมีแต่กลิ่นปลาร้าแล้วนะ
<laughs>